ห้า สิ่งสำคัญที่เริ่มทำวันนี้เบาหวานดีขึ้นแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ ญาดาดูแลเบาหวานค่ะ วันนี้ค่ะญาดาก็มี ห้า สิ่งสำคัญนะคะ ที่เราถ้าเราคนที่เป็นเบาหวานนะคะสามารถทำได้ในทุกๆวันนะคะ ค่าน้ำตาลของเราค่ะดีขึ้นแน่ค่ะ มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวตามญาดามาดูกันเลยค่ะ หนึ่งเลยค่ะ ควบคุมในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะให้ดีนะคะ แนะนำว่าให้เลือกทานคาร์โบไฮเดรตนะคะที่มีกากใยสูงนะคะ สองค่ะ งดทานน้ำหวานของหวานพวกขนมหวานต่างๆนะคะ แล้วก็งดเติมน้ำตาลนะคะ ลงในอาหารนะคะ ข้อนี้ค่ะ ถ้าเราทำได้ค่ะ น้ำตาลของเราค่ะ ลดลงแน่นอนค่ะ สามค่ะ เพิ่มการทานโปรตีนนะคะ ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เสริมไขมันดีค่ะ ให้เหมาะสมนะคะ สี่ค่ะ เริ่มการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือว่า weight training หรือว่าพวกโยคะก็ได้นะคะ ให้สม่ำเสมอค่ะ อย่างน้อยค่ะ สามสิบ นาทีต่อวันนะคะ ห้า ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อยค่ะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นอกจากการดูแลร่างกายของเราการกินแล้วนะคะ ญาดาก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองหาวิตามินนะคะมาทานเสริมนะคะเพื่อบำรุงสุขภาพเราแล้วก็ฟื้นฟูในส่วนของที่มันเสื่อมลงนะคะ ทุกคน ญาดาก็อยากแนะนำตัวนี้นะคะ glucare ค่ะ ตัว glucare ตัวนี้ค่ะจะช่วยโดยตรงนะคะ ในการฟื้นฟูระบบภายในของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตับไตหัวใจระบบไหลเวียนเลือดนะคะ แล้วก็เบาหวานความดันไขมันนะคะ ก็ใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ